สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ พร้อมกับการรายงานข่าวที่ใหม่สดตรงฉับไวทุกวัน ในวันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารที่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากน้ำแดงมะนาวโซดา ของร้านคุณยายต้อยนะครับ ซึ่งได้พูดถึงลูกชายไรอัน หลังจากที่ไรอันได้โพสต์ใน Facebook กาดบัณฑิตจปาสิน โดยคุณยายต้อยนะครับ ได้เผยความรู้สึกให้กับ FC แฟนคลับของไรอันได้ทราบ และได้กล่าวถึงไรอันกับความน่ารักที่เกิดขึ้น ไปฟังจากปากคุณยายกันเลยนะครับ
ชอบเขาน่ารักเขามีเสน่ห์มากน่ารักมาก
น่ารักน่ารักอัธยาศัยดีก็ถึงบอกแฟนคลับเขาเยอะ
พูดจาน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสยายไม่รู้หรอกยายก็ชมแบบเนี้ยคุณยายครับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเขาก็ถ่ายเลยเดี๋ยวผมจะไปลงเฟซเขาว่าไง
ขออนุญาตถ่ายคุณป้าต้อยไปด้วยนะคะ
ตามสบายเลยค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับ ที่ทำให้เราได้เห็นมุมความน่ารักของลูกชายและคุณยายนะครับ เรื่องราวความน่ารักที่เกิดขึ้น จากน้ำแดงมะนาวโซดา เพียงแก้วเดียวนะครับ และต่อมานะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ซึ่งคุณลิงได้ชมไรอันเป็นเหมือนพ่อมดด้านเสียง ซึ่งสะกดให้เราร่องรอยไปกับเสียงร้อง ที่ไรอันร้องออกมา ไปชมภาพบางส่วนกันเลยนะครับ
เหมือนเขาเป็นพ่อมดน่ะเหมือนเขาเป็นพ่อมดด้านเสียง
ค่ะใช่ๆ
นะพอเขาเปล่งขึ้นมาคำแรกปุ๊บ
สะกดอา
และนี่ก็คือเรื่องราวความน่ารักของไรอันกาดบัณฑิต ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่สดตรงฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP 198 นะครับ สวัสดีครับ